แอฟ ทักษอรรีบเบรกแพท ณปภาหลังรู้คำสอนลูกเรื่องเมียในอนาคตของน้องเรซซิ่งเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่แม่ลูกที่น่ารักสำหรับแพท ณปภาและน้องเรซซิ่งที่เรามักจะเห็นโมเมนต์ที่น่ารักของทั้งคู่อยู่บ่อยครั้งตามโซเชียลซึ่งแม่แพทนับว่าเป็นผู้หญิงที่เก่งและ strong มากๆทั้งเลี้ยงลูกไปทำงานไปและสอนน้องเรซซิ่งได้ดีมากๆล่าสุดแม่แพทเผยคำสอนตนเองถึงลูกในวันที่แม่ผ่านมาโดยเผยผ่านการแชร์ข่าวสาว strong บอกว่าเรามีสอนลูกว่าหาเมียให้ดูข่าวไว้แม่แอฟบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวล่วงหน้าเกินไปไหมเขายังอยู่อนุบาลอยู่เลยนะแพทบอกต่อว่าล่วงหน้าแพทค่อนข้างกังวลก็เลยให้ดูข่าวล่วงหน้าล่าสุดที่มีครอบครัวหนึ่งมีลูกชาย2คนคนโตแต่งงานไปแล้วคนเล็กอายุประมาณ30มีเมียเมียขอเข้าบ้านลูกชายก็ให้เข้าบ้านเมียวางยาแม่วางยาไอซ์ทีละนิดจนพ่อแม่กลายเป็นโรคจิตหลอนไปทีละนิดเราก็ข่าวนี้ให้ลูกดูเลยบอกลูกว่าอย่าทำแบบนี้ทุกวันนี้แม่ก็หลอนอยู่แล้วอย่าให้แม่ไปมากกว่านี้ลูกดูนะไม่มีใครรักลูกเท่าแม่แล้วลูกหาจริงๆแม่ไม่ปิดกั้นแค่เอามาให้แม่เจอพูดคุยก่อนก็จะดีฉันกลัวจริงๆพอเห็นข่าวนี้แพทกลัวจริงๆนะเราชื่อเสียงก็ไม่ค่อยดีลูกสะใภ้คงกลัวเราอะกลัวว่าเขาจะมาฆ่าเราทิ้งก่อนซึ่งแม่แอฟได้ตอบว่าไม่ต้องกลัวขนาดนั้นแต่ตอนนี้คิดไรรู้ไหมเป็นห่วงเรซจังเลยอะถ้าแม่จะไปไกลขนาดนี้ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ